หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
รถตู้ก็จะมาแล้วพ่อ29แล้ว
รถตู้น้องบิงนะครับจะมารับตอน 7:30 น.ใกล้จะมาแล้ว อุ้ยได้ยินเสียงเลยอะ รถตู้มาแล้วน้องบิงกับน้องไบร์ทนะครับจะไปโรงเรียนโดยการขึ้นรถตู้ขากลับก็ขึ้นรถตู้เฮ้ยมาแล้ว รถตู้มาแล้วโอ้ยรถตู้นักเรียนมาขับลงมาเลยครับ ไปคันนี้เหรอไบร์ท เราจะขับรถคันนี้ไปโรงเรียนอันนี้เป็นรถตู้เหรอ อันนี้ไม่ใช่อันนี้รถขับเล่นในหมู่บ้านใช่ไหมระหว่างที่เรารอรถตู้มารับเราก็เลยมาขับรถคันนี้เล่นบิงขึ้นรถเลยครับไปโรงเรียนกันไปจอดก่อนให้น้องไปด้วยสิ เปิดประตูเลยครับ โอเคอ่ะบิงขึ้นเลยครับรถคันนี้ใหญ่มากนั่งสองคนก็ได้นี่เด็กเด็กแบบเด็กโตแล้วนะ น้องไบร์ทแบบอายุ10 ขวบแล้วนะ ไป น้องบิงน้องไบร์ทขับรถไปโรงเรียนแล้วครับ จอดตรงกระเป๋าเลยครับตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วครับโอเค รถตู้มาส่งบิงไบร์ทที่โรงเรียนดูสิพอถึงโรงเรียนแล้วเจอแมวอยู่กับกระเป๋านักเรียนของเราน่ารัก นี่คือกระเป๋าเราใช่ไหมอันไหนกระเป๋าไบร์ทไหนกระเป๋าไบร์ทนี่ งั้นวันนี้ก่อนที่รถตู้จะมาพ่อแบงค์จะรีวิวสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋าไบร์ท ครับมาแล้ว สิ่งของที่อยู่ในกระเป๋าชิ้นที่หนึ่งอุ้ย อะไรเนี่ยกระดาษ เอากล่องดินสอดีกว่ารีวิวของที่อยู่ในกล่องดินสอ
โอ้พ่อมันแน่นมากเลยนะ
เอาแค่กล่องดินสอไง มา ดูกล่องดินสอไบร์ทนะครับ
เอ้ย
เอ้ยกล่องดินสอหายบิงด้วยกล่องดินสอบิงด้วยฮะอะไร
แม่ไฟผิด
เฮ้ยดีนะ
ยิ้มไปเลยไปเลย
อุ้ยทุกคนเราเจอแม่ใส่ผิดอัน สลับกันนะระหว่างของบิงของไบร์ท
แล้ว
อ้าว
เอาอันใหม่ให้บิง
เอาไงกันแน่ และอันนี้ของใคร
อันนี้แก้วน้ำบิง
แก้วน้ำบิงแต่ว่า น้องบิงมีอันใหม่ใช่ไหม อันเก่าของบิงก็เลยมาให้ไบร์ทนี่คือกล่องดินสอไบร์ทดูสิกล่องดินสอไบร์ทเป็นจระเข้ซื้อมาจาก
มันปิดไม่ได้
ซาฟารีอ่ะเปิดเลยครับ ยังไม่มาเลยอ่ะวันนี้มาช้าดูสิ 7:33ใช่สงสัยเขาลืมมารับเราหรือเปล่า ทุกคนรถตู้ไม่มารับพวกเราแล้วว่ะ แล้วเราจะไปโรงเรียนกันยังไงถ้าเป็นเรื่องจริงอะเหรอพ่อก็ไปส่งไง
แต่
ใช่ถ้าอีก10 นาทีรถตู้ไม่มาพ่อแบงค์ต้องขับรถไปส่งบิงไบแน่ๆหรือไม่อีกวิธีหนึ่งนะ เด็กๆก็ขับรถคันนี้ไปเลย
ขับไปไม่เป็น
ไม่แต่เป็นวิธีสุดท้ายถ้ารถตู้ไม่มารับวิธีสุดท้ายเนี่ยเด็กๆชอบ เราก็หยุดเรียนใช่
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเลยไหม
แล้วพ่อมันรีบ
อ่ะรีบรีวิว
รถตู้มา
กระเป๋าดินสอของน้องไบร์ท
อันนี้เป็น ปากกาฮอต
อุ้ยอันนี้ ปากกาของคุณครูไม่ใช่หรอเนี้ย
หนูเอามาวาดดูเดอะอาร์ต
โอเคชิ้นต่อไป
ต่อไปปีปากกาสีปากกา
อ้าวไบร์ทใช้ปากกาแล้วเหรอ
ใช่
ไบร์ทไม่ได้ใช้ดินสอแล้วเหรอ ตอนนี้ไบร์ทอยู่ป.4 ก็เลยใช้ปากกาถูกต้องใช่ไหม ปากกาเยอะมาก1 2 3 4อันนี้ปากกาสีน้ำเงินหมดเลยปะ
ปากกาสีน้ำเงินคือสีเขียว
อ๋อ
แล้วก็ปากกาแดง
พ่อถือให้ อุ้ยนี่ทุกคนลูกอมแบบใหม่
ไม่ใช่ลูกอม
ยางลบ
ลิควิด
อันนี้คือลิปควิดเหรอ
จ้า
เวลาที่เราใช้ปากกาเราก็เลยต้องมีลิปควิดเอาไว้ลบ พูดลิปควิดสมัยนี้แบบสวยมาก เดี๋ยวไบร์ทใช้ให้ดูหน่อยนะตอนเย็นอะว่ามันใช้ยังไง
โอเค
นี่อะไรอะ
เทป
พกเทปด้วย
เพื่อนเขาชอบยืม
<laughs> น้องไบร์ทพกของไปให้เพื่อนยืมเหรอ มาแล้วเหรอไปเก็บทุกคนรถตู้มาแล้วรถตู้มาแล้วตอนนี้นะครับรถตู้มารับพวกเราแล้วบิงสะพายกระเป๋า
แม่มีเสร็จแล้ว
โอ้โหเด็กๆทุกคนเป็นไหมครับ เป็นหรือเปล่าเหมือนน้องบิงหรือเปล่า กระเป๋านักเรียนหนักมาก มีใครเป็นมั่งเนาะทุกโรงเรียนเลยมั้ยเนี่ยกระเป๋าหนักสุด รู้ไหมทำไมหนักมีทั้งขวดน้ำดูสิ แล้วก็มีสิ่งของใช้แบบเยอะไปหมดเลยหนังสือก็เยอะ มารถตู้มาแล้วรถตู้มาแล้ว รถตู้มาแล้วรถตู้มาแล้ว บิงบายบ๊ายบาย แม่กิฟ เก็บรถให้หน่อย น้องบีน้องไบร์ทไปแล้วอะรถคันนี้มันเข็นไม่ได้ใหญ่เกินต้องให้ขึ้นไปขับ จริงๆอันนี้เรื่องจริงมันเข็นไม่ได้ ต้องขึ้นไปขับแล้วพ่อตัวใหญ่ไงพ่อขึ้นไม่ไหวเอาเลยครับแม่กิฟขับรถเก่งซะด้วย นี่ปิดประตูแล้ว เหยียบเลยครับ อย่างเท่ จอดในร่มก่อนนะแม่ เข้าไปจอดตรงเข้าไปจอดในร่ม อีก อีกนิดนึง พอ เมื่อกี้มีแมวด้วยเป็นแมวนั่งเล่นน้ำตกดูสิน่ารักไหมน้ำไหลผ่านตัวแมว ให้อาหารปลาแล้วครับปลามาลุมกันเต็มเลยมีปลาสีส้ม4ตัวมีปลาหางนกยูง2ตัว
3
3ตัวแล้วก็มีปลาบอลลูนครับ เราเลี้ยงปลาทั้งหมด3สายพันธุ์นะปลาสอดปลาหางนกยูงปลาบอลลูน เลี้ยงรวมกันในนี้แล้วตอนนี้คลอดลูกเต็มเลยแม่ ลูกตัวเล็กๆแบบยั่วเยี้ยเลยเห็นปะ
เยอะมาก
ข้างล่างคือแบบมีแต่ลูกปลาแล้วก็มีลูกแมวด้วยแมวมีทั้งหมดกี่ตัวนี่แม่
ใครรู้บ้างว่ามีกี่ตัว
หนึ่งแมวตัวที่หนึ่งกำลังส่องปลาอยู่แมวตัวที่สองแมวสีดำนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ แมวตัวที่สามตัวลายที่เขานั่งทำอะไรอ่ะ
เขาจะตกปลาแต่ว่าเบ็ดเขาหาย
อ๋อแมวตัวนี้ปกติมีเบ็ดเหรอ
ใช่
เบ็ดหายไป นี่ไงปกติจะมีเบ็ดแบบคุณลุงคุณลุงนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งมีแมว
แมวตัวใหญ่เท่าลุงเลย
ใช่แมวตัวนี้ใหญ่เท่าคนเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้แมวอันนู้นคน ไม่กิฟชอบปลาตัวไหน
ตัวนี้
โอเค นี่และนี่คืออ่างเลี้ยงปลาพร้อมกับน้ำตกมีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา
ต้นไม้จริงนะ
อันนั้นของจริงเหรอมีต้นไม้1 2 3แล้วก็มีต้นไม้น้ำอยู่ข้างล่าง ต้นไม้แช่น้ำ นี่แม่ เรามีปลาในบ้านด้วย
พ่อรู้ไหม
ว่า
ปลาตู้นี้บอลลูนโกดักอันเนี้ยเขาคลอดลูก
อันนี้เป็น จริงเหรอ
ใช่ดูท้องเขาโตเนี่ยเขาคลอดไปแล้วนะ
ปลาคลอดลูกในบ้านเราเลยเหรอ
แล้วพ่ออยากรู้ไหมเขาคลอดยังไงแม่ถ่ายไว้ได้พ่อลองไปดูเลย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูฉากที่ปลาคลอดลูกกันดีกว่า
ตื่นเต้นเร้าใจแน่นอน คลอดในกล้องเลยอยู่บน
แม่
เป็นไง
มันกินเหรอ
ต่อหน้าต่อตาทุกคน
เมื่อกี้พ่อแบงค์เห็นพอคลอดลูกออกมาแล้วมันมีปลาอะไรไม่รู้อยู่ข้างล่างปลาอะไรอะ
เขาเรียกว่าปลาบู่หมาจู
ปลาบู่ พอคลอดลูกออกมาปลาบู่ตัวเล็กๆนอนอยู่ข้างล่าง
สวดเลย
เออ มันกินเลย
เหมือนรอเลยอะตามติดชีวิตแม่ลูกอ่อนเลยอะ
ไม่กิฟแล้วแบบนี้จะมีรอดเหรอ
มีรอดค่ะทุกคนไปดู
มาดูครับนี่
หลังจากที่เราเจอว่า แม่ปลาและก็ปลาตัวอื่นไล่กินลูกปลาบอลลูนของเรา ไบร์ทกับพ่อแบงก์ก็ช่วยกันแยก ลูกปลาออกมานะคะโดยการดูดน้องมา แล้วก็เอามาปล่อยไว้ที่ กล่องพักลูกปลาของเรา เยอะแล้วนะทุกคนดู ช่วยกัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
พ่อแล้วในนี้
ทำไปทำมาเยอะมาก
ช่วยเหลือลูกปลากัน เพราะว่าตอนคลอดมา แม่เขา
ให้เขากิน
กินไปบ้าง
ทำไมมันมีอ่ะไปไม่มีหรอก
แล้วก็ป
ไม่มีดูเฉยๆ
ลาบู่หมาจูก็กิน
นี่รอดออกมาอยู่นี่เต็มเลย
นี่พ่อกับใบช่วยน้องออกมาได้เยอะมากเลยนะ
นี่คือลูกเขานะครับ
ไม่ใช่แค่
ไบร์ทนับแล้ว14ตัว
ประมาณ13-14ไม่ใช่แค่ปลาบู่หมาจูสวบนะแม่เขาก็สวบ
เออใช่ใช่ทุกคน
แต่ว่าถ่ายไม่ทัน
ตอนที่คลอดออกมาเนี่ย
เขาหันไปสวบลูกเลย
ใช่ ดังนั้นเขาถึงต้องเลี้ยงให้มีที่แอบของลูก หรือไม่ก็ต้องแยกคลอด นี่เยอะเลยตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดเลยและนี่คือปลาบอลลูนนะครับเป็นลูกปลาอายุแค่5วันเองอะนี่คลอดมา5วันแล้วนะครับ ตัวเริ่มโตขึ้นมานิดนึงเริ่มหาของกินกันแล้ว นี่ถ้าอายุ1ปีจะเป็นแบบนี้เลยตัวใหญ่ไหมอายุ1ปีคือแบบ น่ารักอันนี้นี่ตู้พ่อแบงค์เป็นสีส้มเลยเดี๋ยวพ่อแบงค์ปรับไฟก่อนตู้ของเราจงกลายเป็นสีขาว นี่สีขาวแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยระหว่างที่เราดูปลาอยู่แมวก็มาหน้าบ้านแล้วครับ อ้าวแมวมาดูเครื่อง แมวเข้าบ้านไหม
จิ๋ว
จิ๋วมาแล้วจิ๋ว
นี่เขาจะรู้เวลาเขาจะกลับบ้านเองนะ
ใช่
เขาจะออกไปเดินเล่นแป๊บนึงผ่อนคลายแล้วก็กลับมาอ้อนพ่อโอ้โห
ไม่กิฟแล้วแมวตัวนี้ก็เคยโดนพิษคางคก
นี่เขาชอบมากเวลาพ่อทำความสะอาดเดี๋ยวแม่จะให้ดู
ชอบอะไร
ชอบให้พ่อเช็ดตัว
อ๋อ
เวลากลับมานะ
มาแล้วมาแล้วเวลาที่แมวออกไปนอกบ้านน่ะพ่อแบงค์ก็จะมาเช็ดตัวแมวทุกวันเลย นี่ เช็ดตัวกันนะลูก ลูกจิ๋วเห็นไหมขาไม่หนี ดูสิ
เออนอนเลย
ดูสิ
เขาชอบ
เช็ดตัว ทำไมต้องเช็ดตัวรู้ไหมเวลาแมวออกไปข้างนอกเขาชอบเกือกกิ้ง
ใช่ไม่รู้เขาจะเกือกทำไมทุกคนรู้ไหม
รู้พ่อแบงค์รู้
พ่อรู้เหรอทำไม
เพื่อกลบกลิ่น
กบเกลื่อนหรือเปล่า
กลิ่นตัว เขาอะชัด เวลาออกไปข้างนอกก็เลยทำให้เป็นกลิ่นข้างนอก
หรือว่าเขาคัน
เขาเป็นแมวนักล่า นี่ถูหัวถูหน้าก็ได้ ดูมือเขาดิดูมือเขา
พ่อวันนี้เขาดูไม่ค่อยเพลินนะ
เพลินเขาเพลินทุกวันแหละ นี่เจ้ เดี๋ยวหันไปหากล้องหน่อย
พ่อไม่เป็นไร
เขาไม่หนีไปไหนเพลินไหมลูก
เล็บกลางไปหมดเลย
แคะหูหน่อยแคะหู
เป็นตัวที่นอนนิ่งที่สุดละ
ใช่
ตัวอื่นนี่โวยวาย มีตัวโวยวาย มีตัวนอนนิ่ง
แมวอ้วนที่สุดในบ้าน ดูสิอ้วนมาก น้ำหนักแบบ6 กิโล
ถึงเหรอ
ถึง
น่าจะประมาณ5นะ อ๋อ พ่อช่างไปแล้วเหรอ
อืม
ตัวแค่นี้นี่นะ
ใช่ก็ดูท้องเขาสิเขาเป็นแมวแน่น
โห ไขมันล้วนๆพุงมันเหมือนอะไร
พุงใหญ่มาก ดูมืออันนี้มือพ่อดูเลย
มือเล็กอะ
ใหญ่กว่ามืออีก
พอเช็ดเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นสภาพนี้ เขาก็จะ นั่งจังงองอยู่เงี้ย จังงองจังแงงอยู่เงี้ย ไม่รู้ท่าอะไร แมวบ้านใครนั่งท่านี้บ้าง อันไหนคือตัว อันไหนคือขา อันไหนคือหาง อันไหนมันแบบงงมาก
อันนี้คือท่านั่งสุดโปรดของเขาเลย
เขาสบายมากเลยนะ ถ้าเขานั่งท่านี้คือเขาแบบฟินมีความสุขมาก